รู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นคนเก่งแค่ไหนอะแกบ่นว่าเหนื่อย ท้อเหลือเกิน ไม่อยากทำอะไรแล้วอะไม่มีกำลังใจ รู้สึกแย่มากๆแล้วก็เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยอะ เห็นบ่นกับตัวเองแบบนี้ทุกๆวัน พอถึงเวลาจริงๆอะแกกลับสู้ไม่ถอยเลย สู้แบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำลุกขึ้นมาทำงานแบบปกติในทุกๆวันที่แกควรจะทำ แกไม่รู้ตัวหรอกว่าแกน่ะเก่งแค่ไหน มองย้อนกลับไปเมื่อวานสิ1 เดือนที่แล้วสิ หรือ1 ปีที่แล้ว หนักกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วนะ ใช่ไหมอะ ที่แกบ่นมาทั้งหมดนั่นน่ะ มันก็แค่ต้องการ บ่นแค่นั้นเอง ถูกไหม ลืมสิ แกจะบ่นสัก10 รอบ100 รอบ แกก็ยังลุกขึ้นมาทำงานได้อยู่ดี บางทีนะเหนื่อยจนแทบขาดใจ แล้วแกรู้สึกแปลกไหม พอวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมา กลับทำงานได้ปกติ ขับรถไกลๆ ทำงานไกลจากบ้าน เดินทางแต่เช้ามืด เพื่อไปบริษัทที่ไกลๆ ก็ยังคงต้องทำถูกไหม นั่นแกเก่งที่สุดแล้วนะรู้เปล่า เราจะเป็นกำลังใจให้แกเสมอนะ สู้ๆ